Hello my little fish สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย โอ้ วันนี้รู้สึกว่าคุณมีพลังงานลบเต็มเลยนะ เกิดอะไรขึ้นคะ มีใครทำอะไรคุณหรือเปล่า ดูสิคะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ด้วย โอ้โห อันนี้อันใหญ่เลยนะคะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ต้องหนักมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ไหนขอลองค้นไปเรื่อยๆนะ โอ้ คุณคะ ตอนนี้คุณเครียดมากเลยเหรอ มีหลายเรื่องที่ต้องคิดเลยใช่ไหมคะเนี่ย ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ ขนาดเรามองยังรู้เลยว่ามันต้องหนักมากๆแน่ๆเลยอะ คุณแบกความรู้สึกนี้มานานหรือยังคะเนี่ย มันดูจะหนักอึ้งมากๆเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้มันจะมีบางอย่างเป็นแบบความรู้สึกลบๆเล็กๆน้อยๆแถวนี้แต่ว่ามันรวมๆกันแล้วมันใหญ่มากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ให้เราช่วยได้ไหม ให้เราช่วยดึงมันออกได้ไหมคะ เราก็ช่วยดึงออกนะ ดึงพลังงานลบตรงนั้นออกไปเลยค่ะ พลังงานลบทั้งหลายเอาออกไป เอาออกไปเลยนะ เอาออกไปเลยค่ะ ณ วันนี้คุณอยู่กับเราแล้วนะ ให้เราช่วยคุณนะ โอเคไหม ขอให้เราได้ช่วยนะ เราอยากให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น รักตัวเองมากยิ่งขึ้น โอเคนะ วันนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ โอเคไหมคะ ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ว่าเรื่องลบที่คุณมี มันจะลบแค่ไหน หนักแค่ไหน ยากแค่ไหน เราจะช่วยคุณเอง โอเคนะ เราตกลงกันแล้วนะ ยอมให้เราช่วยนะ เราขอช่วยนะ โอเคไหมคะ เราจะผ่านตรงนี้มันไปด้วยกันนะ โอเคไหม คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และเราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเช่นกัน สัญญานะว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน โอเคนะ โอเค เราเริ่มว่า เราเริ่มเห็นตรงนี้แล้วล่ะ เอาออกไป ดึงพลังงานลบออกไป เอาออกไป อันนี้ก้อนใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย โอ้ เราว่าก้อนนี้มันต้องเกิดจากความคาดหวังในตัวเองใช่ไหมคะ คุณค่ามันใหญ่มากเลย มันใหญ่จริงๆนะ คุณคาดหวังอะไรหรือเปล่า อยากให้ตัวคุณดีกว่านี้ใช่ไหมคะ คุณต้องปล่อยมันลงบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังทับคุณอยู่ค่ะ มันหนักมากเลยใช่ไหม การที่พยายามอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเก่งขึ้น รวยขึ้น ทุกอย่างที่มันดีขึ้น มันดีนะคะที่คิดแบบนั้น แต่ว่า ดูเหมือนว่ามันกำลังทับคุณเยอะไปอะค่ะ เราว่าคุณกำลังกดดันตัวเองเยอะไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนนี้นะคะทั้งก้อนออกให้เลยนะ พอไหม ใหญ่มากจริงค่ะ โอ้ มันมีเป็นเส้นด้วย เดี๋ยวเราต้องตัดออกเลยนะเนี่ย ชุบ ชุบ เอาความคาดหวังกับตัวเองออกไป ชุบ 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 ความคาดหวังทั้งหลายเอาออกไป ชุบ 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 เราว่าความคาดหวังอันนี้เหมือนมาจากคนรอบข้างด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แต่ว่าคุณคะ ตอนนี้มันหนักเกินไปแล้ว คุณแบกรับมันไม่ไหวแล้วค่ะ นะ ปล่อยมันลงนะ ปล่อยมันลงนะ เอาความคาดหวังจากคนอื่นออกไป เอาความคาดหวังจากคนอื่นออกไป เอาความคาดหวังจากคนอื่นทิ้งไป คนที่เขากดดันเราเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากคนอื่นเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากคนอื่นเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากครอบครัวเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากเพื่อนเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากครูอาจารย์เอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากเจ้านายออกไป ความรู้สึกกดดันจากเพื่อนที่ทำงานเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากทุกสิ่งเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากโลกเอาออกไป ความรู้สึกกดดันจากทุกคนเอาออกไป เอาออกไป เอาออกไปหมดเลย อย่าให้มันเหลือเลย คุณจะดีขึ้น คุณจะเก่งขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณไม่อยู่ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของคนอื่นแบบนี้นะคะ เอามันออกไปนะ เอามันออกไปค่ะ มันใหญ่แค่ไหนก็ต้องเอาออกไปค่ะ โอเคไหม เอาออกไปเลย เอาออกไปค่ะ เอาความคาดหวังออกไปเลยค่ะ มันหนักเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกินใช่ไหม เอาออกไปเลยค่ะ มันเหนื่อยมาก เอาออกไป มันเหนื่อยจริงๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ก้อนนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เราจะขยำมันทิ้งนะ แล้วเราก็จะดีดมันออกไปแรงๆเลย พร้อมไหม ดีดมันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ เราเข้าใจเลยแหละ ความเหนื่อยตรงนี้นะ เป็นความเหนื่อยที่มันสะสมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราว่า คุณน่าจะเริ่มเบาขึ้นนิดนึง เราเอาความคาดหวังจากตัวคุณเอง แล้วก็จากที่คนอื่นใส่มาให้คุณโยนทิ้งไปหมดแล้ว ความคาดหวังเหล่านี้โยนทิ้งไปแล้ว ตัดทิ้งให้ด้วย ตัดไปเลย มันเครียดหนักใช่ไหมคะ ตัดมันออกไปเลยนะ ชุบ ชุบ จะคาดหวังอะไรกันเหลือเกินใช่ไหมคะ ตัดมันออกไปแล้วนะ ตัดมันออกไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใยต่างๆอะไรก็ตามที่ว่ามันพันคุณยุ่นเหยิงขนาดนี้ เราเคลียร์มันออกไปแล้วนะคะ ดีดมันไปด้วย ดีดมันออกไปเลย ดีดมันออกไปเลย ดีดมันออกไป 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 ดีดมันออกไปค่ะ อย่าให้มันเข้ามาหาคุณ คุณเหนื่อยมากพอแล้วค่ะ กับความคาดหวัง มันหนักเกินไปแล้วค่ะ โอเคนะ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเบาขึ้นแล้วใช่ไหม เราเอามันทิ้งออกไปหมดแล้วค่ะ เราเคลียร์มันออกไปแล้ว เคล ลียร์มันออกไปแล้ว เคลียร์มันออกไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ดึงมันออกไปแล้วด้วย ดึงมันออกไปแล้วค่ะ ดึงมันออกไป ดึงมันออกไป เดี๋ยวเราก็ดูตรงอื่นเลยนะคะ ดูเหมือนว่า โอ้ จริงๆแล้วคุณก็แอบมีความคาดหวังกับคนอื่นเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณพยายามอยากจะเปลี่ยนนิสัยบางคนอยู่ ใช่ไหมคะ โอ้ คุณคะ คุณพยายามมากเลย เราเห็นถึงความพยายามคุณแล้วมันก็เหมือนเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเครียด ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ โอ้ ทำไมล่ะคะ เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้ดังใจคุณใช่ไหม เราอยากให้คนคนนั้นดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมเวลาอยู่กับเขา หรือว่าการที่เขามีนิสัยแบบนี้ใช่ไหมคะ เราว่า สุดท้ายแล้วเราคงต้องช่วยคุณก่อนนะ ใช่ไหม เราว่าเดี๋ยวเราจะเอาก้อนความคาดหวังกับคนอื่นออกไปนะคะ ความรู้สึกอยากควบคุมคนอื่น เอาออกไป ที่เราต้องเอาออกไปเพราะว่า คุณจะได้ไม่หนักเกินเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคือการพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น การพยายามเปลี่ยนคนอื่น นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดเลยค่ะ นะ เราว่าคุณต้องวางก้อนเขาอันนี้ลงไปนิดนึงนะ โอเคไหม ความคาดหวังนี้มันค่อนข้างจะหนักในตัวคุณเองด้วย เราว่าออกไปก่อนนะ โอเคไหมคะ อย่าเพิ่งพยายามเปลี่ยนใครเลยค่ะ มันเหนื่อยเกิน ความคาดหวังที่จะเปลี่ยนคนอื่นเอาออกไป ความคาดหวังที่จะเปลี่ยนคนอื่นเอาออกไป เอาออกไปหมดเลย โอ้โหใหญ่มากเลยนะเนี่ย แสดงว่ามีหลายคนใช่ไหมคะ โยนมันทิ้งไปเลยค่ะ ความคาดหวังที่จะเปลี่ยนคนอื่น เอามันออกไป เอามันทิ้งไปเลยค่ะ เราจะขูดมันออกให้นะความความหวังที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น เอาออกไปค่ะ อย่าหวังว่าเราจะเปลี่ยนคนอื่นเลย มันเหนื่อยค่ะ ถูกไหม มันเหนื่อยมากเลยเนาะ เขาทำให้เรารู้สึกแย่ก็เหนื่อยแล้ว จะพยายามเปลี่ยนเขาเนี่ยเหนื่อยกว่าอีกค่ะ ถูกไหม ดีดมันออกไป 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 ดีดมันให้หมดเลย ดีดเลย ดีดมันออกไป ดีดมันออกไป โอ้โหมีเส้นใยเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ด้วย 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 เส้นใยแห่งความคาดหวังพยายามจะชักจูงให้คนอื่นเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โอ้เส้นใยเหล่านี้มันกำลังพันตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะมันออกแล้วก็ตัดมันทิ้งให้ โอเคไหม ชุบ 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 บางทีการมีโยงใยต่อกันแบบนี้มันเหนื่อยมากเลยนะ เหนื่อยทั้งเราและเขาเลย สุดท้าย มันก็คงเป็นคำที่ว่า ถ้าอยู่ก็จงรัก ถ้าไม่รักก็จงไป ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เราเชื่อว่า มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดหรอกนะ แต่คุณตัดสินใจที่จะอยู่กับเขา และอยากมีเขาอยู่ในวงโคจรชีวิต เรารู้ว่ามันยากมากเลย การที่เราจะต้องยอมรับบางนิสัย ที่เราไม่ชอบเลยอะ แต่ นั่นคือความจริงค่ะ สุดท้ายถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิต หรือว่ามีคนคนหนึ่งอยู่ในวงโคจรชีวิตคุณ นิสัยที่เราไม่ชอบเขาบางอย่าง เราก็ต้องยอมรับมัน หรือทำยังไงก็ได้ให้อยู่กับมันให้ได้ โดยที่ว่าสิ่งนั้นไม่ทำร้ายเรา นะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆ เราก็ควรจะไปนะ อาจจะไม่ต้องไปตลอดชีวิตก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยไม่เอาใจเราอะค่ะไปผูกกับเขา อะไรนะ ตรงนี้ยังมี ความคิดและจิตใจที่ไปผูกกับเขาอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราดึงออกมา ตัดออกไปเลยค่ะ ชุบ ชุบ โอ้ ตรงนี้หนักมากเลย ชุบชุบดีดออกไปด้วยโอ้ใหญ่มากเลยค่ะออกไปเลยค่ะออกไปเลยค่ะความรู้สึกที่ผูกกับสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะออกไปเลยออกไปค่ะความรู้สึกเหล่านี้มันดึงรั้งคุณไว้ใช่ไหมมันทำให้วันแต่ละวันของคุณเหมือนมีน้ำทิ่มแทงใช่ไหมคะเอามันออกไปเลยนะเอามันออกไปหมดเลยค่ะโยนมันทิ้งออกไปหมดเลยมันติดอยู่ตรงไหนอีกไหมเอามันออกไปเลยนะความคิดแย่ๆลบๆเหล่านั้นออกไปเลยค่ะเป็นไงล่ะพอเรามันออกไปมันดูโล่งขึ้นใช่ไหมดูโล่งขึ้นเลยมีตรงนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราดึงออกให้นะชุบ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 ตอนนี้คุณดูโล่งขึ้นนิดนึงนะคะเนี่ยดีใจจังเลยค่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าโอ้เราว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณแอบใจร้ายกับตัวเองนิดนึงนะเนี่ยทำไมล่ะคะทำไมล่ะคะเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงไม่ยอมให้ตัวเองได้สนุกทำไมคุณถึงไม่ยอมให้ตัวเองได้พักผ่อนล่ะคะเกิดอะไรขึ้นหรอมันเหมือนมีความรู้สึกที่คุณไม่อยากให้ตัวเองมีความสุขขนาดนั้นเลยอะเราขอดึงมันออกได้ไหมอะเพราะเราเชื่อว่าคุณคุณนั่นแหละค่ะสมควรที่ได้รับความสุขเหล่านี้นะอย่ารู้สึกผิดเลยค่ะเราพูดเสมอเลยแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ามันกลับม อีกแล้วใช่ไหม อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ความรู้สึกผิดที่คุณกำลังมีความสุข เอาออกไป ความรู้สึกผิดที่ตัวเองจะมีความสุขเอาออกไป ความรู้สึกผิดที่จะได้พักผ่อนเอาออกไป ความรู้สึกผิดที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีเอาออกไป ความรู้สึกเหล่านี้เอาออกไปเลยค่ะ เอาออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย มันหน่วงคุณมากเลยนะเนี่ย ใช่ไหม คุณคะอย่าลืมนะ คุณต้องมีความสุข อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ความสุขเข้ามาถึง คุณต้องอนุญาตตัวเองให้โอบรับมันเต็มที่นะ โอเคไหม ใช่ เพราะเราทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในชีวิตนี้ถูกไหมคะ ไหนๆเราก็เกิดมาแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทั้งที ถูกไหม ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า เพราะว่าชาติที่แล้วเราทำบุญมาเยอะเลยได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นั่นแหละค่ะ ชาติที่แล้วอุตส่าห์ทำบุญมาเยอะนะ เพราะฉะนั้น เกิดมาทั้งทีก็ต้องมีความสุขสิ ถูกไหม คงจะสุขทั้งหมดไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อย ก็อนุญาตตัวเองให้เข้าถึงความสุขเหล่านั้นนะ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย ไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตเราได้ ดีเท่าตัวเราหรอกค่ะ ถูกต้องไหม ความรู้สึกผิดเหล่านั้นเอาออกไปแล้ว การที่ห้ามตัวเองไม่มีความสุขเอาออกไป กลัวที่จะมีความสุขเอาออกไป กังวลที่จะมีความสุขเอาออกไป มีเส้นตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ชุบ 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 เราว่ามันจะมีตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ชุบ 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 โอ้ คุณคะ มันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณรู้ว่าคุณสามารถมีความสุขกับมันได้ แต่ดูเหมือนคุณกำลังห้ามตัวเองไม่มีความสุขณตรงนั้น อาหารบางอย่างที่คุณอยากกิน คุณก็ห้ามตัวเองหมดเลยหรอ ลองไปกินนิดนึงไหม มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นมานิดนึงก็ได้นะ โอเคไหม โอเคนะ ความรู้สึกที่คุณอยากห้ามตัวเอง ให้มีความสุขเอาออกไป ความรู้สึกห้ามตัวเองเอาออกไป ความรู้สึกห้ามตัวเองเอาออกไป เพราะว่าคุณไม่ได้กำลังทำลายตัวเองนี่ ถูกไหม คุณกำลังทำให้ตัวเองมีความสุข คุณทำงานหนัก คุณเรียนมาหนักแล้ว ถึงเวลาได้พักผ่อนแล้วล่ะ ชุบ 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 เดี๋ยวเราจะขูดมันออกไปหมดเลย ดีดมันออกไปด้วย ชุบ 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 ดีดมันออกไปแล้วค่ะ โอเค เราดีใจจังเลยที่เราได้เข้ามาช่วยคุณ คุณรู้สึกเบาขึ้นไหม สบายขึ้นไหม ดีใจจังเลยค่ะ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณทุกอย่างเลยที่มันทำให้เราได้ส่งต่อพลังงานบวกให้กันและกัน จริงๆนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ณ วันนี้เราดีใจมากเลยนะคะ ที่เราได้มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เพราะว่าคุณก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเราเหมือนกัน สุดท้ายแล้ว อย่าลืมนะคะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ปล่อยให้จิตใจคุณให้เป็นอิสระให้เต็มที่เลยนะ ขอให้อย่ามีอะไรมาดึงรั้งคุณไว้ ก็จะได้มีความสุขในโลกของคุณ โอเคนะ เหนื่อยก็พักนะคะ ถ้าไม่ไหวก็พอก่อน โอเคไหม ไม่ต้องไปกดดันตัวเองเยอะขนาดนั้นนะ อย่างที่บอกค่ะ อุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที ก็ต้องใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขถูกไหม ขอให้คุณเป็นอิสระนะคะ ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับฝันดี หรือไม่ต้องฝันก็ได้ แต่ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณ โอเคไหม ฝันดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ ฝันดีนะคะ ฝันดีนะ